เออ เข้ามาได้เลยแม็กซ์ เออโอเคพวก เอาละพวก เออฉันจัดที่นั่งเสร็จแล้ว โอ้โอเค เออฉันไปเอาของกินก่อนนะ เอาละพวก ฉันได้ของกินมาแล้ว อ่ะ พวกฉันว่าเราดูหนังกันดีกว่าดูผ่านเว็บน่ะ โอเคพวกงั้นฉันไปเอา MacBook ก่อนนะ นี่พวก พวกฉันว่าเราดูหนังสยองขวัญกันดีไหม พวกจะไม่ได้หรอ ครั้งที่แล้วที่เราดูหนังเรื่อง Jeff the Killer อะ <sighs> นายวิ่งวนรอบบ้านเลยแล้วก็กรี๊ดแตกแอะแอะแอะแบบนั้นน่ะ เฮ้ย ใครบอกว่าฉันทำอย่างนั้น ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ ฉันก็นั่งดูแบบปกตินายจำผิดหรือเปล่า ฉันจำไม่ผิดหรอกพวก ฉันจำดีๆเลย เอองั้น เออฉันคิดว่าแอร์มันร้อนไปนะ ฉันไปเปิดแอร์ก่อนนะ เออเออ เออเออเออก็ฉันหมายถึงไปเอ่อปรับอุณหภูมิแอร์นะนั่นก็นั่นแหละนะ พวกฉันกลับมาแล้ว ว่าแต่ว่าเราจะดูหนังเรื่องอะไรกันดีล่ะ ก็เราจะดูหนังเรื่อง The Killer เป็นเรื่องเกี่ยวกับฆาตกร อืมนะนะ ฆาตกรเหรอ <laughs> นายบอกว่านายไม่กลัวไง ก็เออช่างเถอะ นายช่วยไปปิดไฟหน่อยแล้วกันมันจะได้ได้ร่มมากกว่านี้นะ โอ้ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ <laughs> งั้นฉันไป ปิดไฟก่อนแล้วกันนะ พวก เออฉันว่าฉันจะเอาผ้าห่มนะคือว่ามันหนาวเนี่ย พวกนี่คือผ้าห่มฉันนะ มีผ้าห่มอีกอันน่ะ อยู่บนเตียงแค่นี้เอง นายไปเอาเองสิ ก็ฉันจะเอาวันนี้ ฉันบอกว่าเอาผ้าห่มมา ไม่ ฮ่านายนี่มันโง่จริงๆเลย นายเรียกฉันว่าอะไรนะ โอ้ฉันเรียกนายว่าไอ้โง่ไง แม็กซ์เตรียมตัวตาย โอ้ โอ้ฉันไม่เอาแล้วก็ได้